สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ตามสไตล์แม่มี่เลยค่ะ พอดีมีวัตถุดิบเหลือๆต่อจากเมนูที่แล้วมานะคะ นั่นก็คือคะน้าหมูกรอบนะคะ มีวัตถุดิบเหลือเราก็มาแปลเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งมาฝากเพื่อนๆค่ะ อยากรู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ตามแม่มี่เข้ามาได้เลยนะคะ มาช่วยแม่มี่ชมแม่มี่ชิมกันค่ะ ไปค่ะ วันนี้นะคะแม่มี่ก็จะทำเมนูกะเพรานะคะ ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ ก็ง่ายๆตามสไตล์แม่มี่เลยนะคะ ผัดกะเพราก็ง่ายจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือกะเพรานะคะกะเพราของเรานี่กะเพราเขียวนะคะ เก็บก็จากสวนจากในสวนบ้านเราเองนะคะ นี่ค่ะ ก็กำใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่เยอะๆอร่อยดีนะคะ ส่วนหมูกรอบนะคะ นั่นก็คือหมูกรอบที่เหลือจากเมื่อวานนี้ประมาณสี่ สี่ขีดกว่าๆได้นะคะ สี่ห้าขีดได้นะคะเนี่ย ก็เอามาสับนะคะ ทอดแล้วก็เอามาสับนะคะ จากนั้นก็เป็นพริกจินดาแดงนะคะแม่มี่ใช้พริกจินดาแดงสิบเก้าเม็ดนะคะ เบาๆค่ะ กระเทียมสับสิบกลีบนะคะ อันนี้ใช้ระบบทุบนะคะ ไม่ตำนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนในการปรุงแบบรวดเร็วเลยนะคะ แม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันทอดหมูเก่าๆนั่นแหละค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าหมูของเรามันอยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ทำแบบรวดเร็วนะคะ กระเทียมพริกนะคะ ผัดให้หอมค่ะ กะเพราแป๊บเดียวก็สุกนะคะ จากนั้นนะคะ มีสองทางเลือกคือเราจะเลือกใส่หมูกรอบก่อนหรือว่าเราจะปรุงก่อน ไม่มีเลือกปรุงก่อนนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ระวังกระเด็นด้วยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยหมูกรอบเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหมูมันจะไม่กรอบนะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณนี่นะคะ สองช้อนโต๊ะนิดเดียวนะคะ ให้น้ำได้ถึงนิดนึงนะคะ ชิมรสนะคะ ถ้าได้รสที่ต้องการแล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่มี่ก็ใส่น้ำไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นแม่มี่ก็ใส่ใบกะเพราเลยนะคะ นะคะ พริกไทยเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะกะเพราหมูกรอบของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ รสชาติกำลังพอดีเลยนะคะ มีความเผ็ดนะคะ ความเค็มแล้วก็มีหวานตัดนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หอมกลิ่นน้ำมันหอยแล้วก็ใบกะเพรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผัดกะเพราหมูกรอบของแม่มี่หน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าชอบนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ อุดหนุนยาดมยาลมยาหม่องของแม่มี่ด้วยนะคะ โอ้ยพูดสรัวเลยค่ะ ตอนนี้โทรศัพท์ก็ เอ่อรอเปลี่ยนใหม่อยู่นะคะ ก็รอเพื่อนๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมาส่งกำลังใจให้แม่มี่นะคะ ให้ได้เปลี่ยนโทรศัพท์ไวๆค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ